ท่านผู้ชมครับ ถ้ามาดูลายมือกับอาจารย์พัชนี
อืมอืม
หลายท่านมาเดี่ยว <laughs> แต่ขอบอกครับ มาคู่ก็ดี
อืม
นะฮะ
มาคู่ก็ดีนะคะถ้าถ้าทำธุรกิจร่วมกัน
มา อ๋อ
ถ้าทำธุรกิจร่วมกันนะคะเราจะได้วางแผนว่าควรจะออกแนวไหนแนวไหนนะคะอืม
เออ ถ้าเป็นพวกแบบคู่หูทางธุรกิจ
อ่านะคะ
แล้วถ้าทางคู่หูเกี่ยวกับชีวิตรักล่ะครับ
ชีวิตรักหมายถึงถ้าทำงานร่วมกัน
สมพงษ์เป็นสามีภรรยาอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะก็ไม่ได้เกี่ยวถ้าทำงานร่วมกันก็คนนี้ทำหน้าที่อะไร
ได้นะ ครับ อ๋อ
นะคะคนนี้ทำหน้าที่อะไรอ่าคนนี้จะไปทางไหนฮะ
คือคือ คือสำหรับอาจารย์พัชนีนี่ท่านจะเป็นคนที่ชื่นชอบคนที่มาคุยเกี่ยวกับเรื่องทำมาหากินนะฮะเรื่องธุรกิจ
อืม นะคะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกก่อนนะคะถ้าคิดจะมาหาพี่
ครับ
นะคะ ให้มาคุยเรื่องความเป็นอยู่การ
อืม
ใช้ เออเรื่องว่าชีวิตความเป็นอยู่เรื่องเงินเรื่องทอง
ครับ
นะคะเรื่องธุรกิจเรื่องการค้าเรื่องการเลื่อนตำแหน่ง
เออ อ่า
นะคะเรื่องการจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
ควรจะเลือกคณะไหนควรจะชีวิตเดินไปทางไหน
เออ ครับ
นะคะ
ครับ
อ่า
วันนี้จะให้มาดูมือของคนคนหนึ่งนะฮะ
อืม
โอเคแล้วครับทั้งคู่นี่เป็นคู่รักกันนะฮะ
อืม
แต่ว่าก็ได้ทำงานด้วยกันด้วย
ไม่ได้คู่รักละ คู่สามีภรรยาอ่ะ
คู่สามีภรรยาแล้วก็ทำงานด้วยกันด้วย
อ่าอ่า อ่าประมาณด้วยกันด้วย
อันนี้สำคัญมากนะฮะ
อืมอืม
หลายๆคนนะฮะที่มีความสัมพันธ์กันแบบแนบชิดสนิทกันนี่นะฮะ
อืมอืม
มันทำงานด้วยกันยาก
อืม
ยากนะฮะยากกว่าคนปกติด้วยนะฮะ
ใช่สามีภรรยาเนาะ
โอ้โหมา
อืมอืม
มันมีอารมณ์
อืม
อารมณ์นี่มันเข้ามาแบบโอ้โหปกติสั่งลูกน้องนะ
อืมอืม
อ่าไปนั่นโอ้โหจะสั่ง
อ่ะ
สั่งแฟนโอ้โห สั่งพอสั่งปุ๊บแวะกลับมาเอาซวยแล้ว แล้วมันเสียหน้าไปกับคนอื่นด้วยนะบริวารโอ้โหบริวารไม่เคารพเราละอันนี้วุ่นนะฮะการมีเครือญาติหรือญาติพี่น้องนี่ไม่ใช่จะบริหารง่ายๆนะฮะ
อืม อืมอืม
แต่ก็มีอยู่นี่นะฮะคู่หนึ่งนะฮะมาปรึกษาอาจารย์พัชนี
อืม
อาจารย์พัชนีก็จะชี้แนะแนวทางว่าเป็นยังไงยังไงอันนี้ก็ก็เรียกว่า ทำจนแล้วเขาเชื่อไหมเขาเชื่อสำคัญเขาเชื่อพี่พัชนีไหม
ใคร
นี่นะคนที่มาดูนี่
ตอนนี้อายุเขาเท่าไหร่นั่นน่ะสี่สิบสี่ มาดูตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าเอง
โอ้โห ตั้งแต่ยี่สิบกว่าตอนนั้นเขาเงินเดือนประมาณเท่าไหร่
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทผู้หญิงหรือผู้ชายที่มาดูตอนแรก
ผู้หญิง
ผู้หญิงใช่ไหมฮะผู้หญิงมาดูก่อน
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีแฟนด้วย
วันนี้วันที่หนึ่งนะ
ครับ
วันนี้วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งวันศุกร์นะที่อ่าที่หนึ่งธันวาเดี๋ยวจะสัมภาษณ์สดเขาเลยตอนไลฟ์สดนะวันที่ไลฟ์สดวันที่หนึ่งธันวาเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เราอัดคลิปนี่คือหนึ่งธันวา อ๋อ อ๋อคนที่เรานี่นะฮะ
ออกไลฟ์สดค่ะ
เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดด้วยนะฮะ
อ่าไลฟ์สดแล้วฟังคุยเขาเอ่อพี่คุยกับเขาเลย
เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปตรงนี้นะฮะ
อ่า
จะฟังเสียงสดๆเป็นจริงๆก็ไปย้อนดูคลิปสดอีกที
ค่ะวันที่หนึ่งธันวาค่ะ
นะครับ เอ้า คนนี้ตอนนั้นเงินเดือนหมื่นกว่าบาท
อืม
มาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วพี่วินีทายว่าอะไรบ้างครับ
อืม ต่อไปเธอจะรวยมาก
ว้าว หนูแค่หนูเงินกระติดเดียว
เขามองไม่เห็นฝั่ง
ไม่เห็นฝั่งเลย
อ่า
ทำยังไงที่จะรวยคะ
อืม
อาจารย์แนะนำยังไง
ก็พี่ก็มองว่าเธอจะต้องทำงานในลักษณะ connection แล้วก็ต้องติดต่อประสานงาน แล้วต่อไปข้างหน้าเธอจะดี จะอยู่บ้านหลายล้านนะคะหลายตังค์ตอนนี้ก็เพิ่งปลูกไปเท่าไหร่เจ็ดล้านไงไม่รู้
โอ้โห
เพิ่งปลูกไป
เอานะครับ
นี่ยังดีนะไปเจ๊งไปเกือบยี่สิบล้านนะถ้าไม่เจ๊งมันจะไปมากกว่านี้อีก
เพื่อ
เดี๋ยวสัมภาษณ์สดเขาได้วันที่หนึ่งเอวันที่หนึ่งเนี่ย
ครับ เนี่ย
ก็พี่ห้ามแล้วไม่ให้ทำไงไปทำรถหัวล่างก็ไม่เชื่อ
ครับ อ๋อมี
ตอนนั้นเริ่มมีเงิน
มึงอ๋อห้ามแล้วไม่ไม่
ไม่ฟัง
ไม่ฟังเอาละฮะให้ดูเป็น
อืม
นี่ฮะเป็นกรณีตัวอย่างนะฮะของทั้งคุณสามีและคุณภรรยาเลยนะฮะ
อ่า อ่านะคะ ตอนนี้เราก็ดูเขาก่อนนะคะดูลายมือเขาก่อนนะคะ
ครับ อืม
อ่าฝากคุณเก่งไว้ถึงอันนี้ดู
อันนี้ ดูของ
สามีก่อน
ดูสามีก่อนนะฮะอ่า
นะคะ ดูสามีเขาก่อน
ครับ
นะคะ
ทั้งสองคนนี่ทำงานร่วมกันนะฮะ
ทำงานร่วมกัน
ครับ
แล้วทำได้อย่างดีเพราะอะไรเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
โอ้โหนี่สุดยอด เออนี่อันนี้สำคัญ
นะคะเพราะอะไร
เออเออ
อ่ะเข้าไปนั่นเลย นะคะ เห็นไหมคุณเก่งเห็นไหม
ครับ
คนคนนี้ทำงานเนี่ยนะคะ
อืม
ไปได้เขาทำงานรับเงินเดือนมาเนี่ย
ครับ
เขาเจอ เจ้าของบริษัทใช้งานเกินคุ้ม
อ๋อ
เพราะมีเส้นเสาหลายเส้น
เส้นเสาหลายเส้น
เส้นเสาหลายเส้นหมายถึงงานหลายอย่างตอนนี้อายุก็สี่สิบสี่แล้วนะถึงจุดนี้
อื
นะคะ
มครับ
ทำงานหลายอย่างและต้องเป็นงานให้แม้วีคว่ำตลอดแก้ปัญหาตลอด
อ๋อ
แต่คนทำเงินเดือนตำแหน่งก็ไม่ได้ขึ้นเร็ว
ครับ
งานเยอะแก้ปัญหาตลอดมันก็คือเงินเดือน
อืมใช่
อ่ามาดูมือซ้าย
ครับ
เห็นไหมมือซ้าย victory เกิด เห็นไหมคะ victory เกิด
อืม ครับ
เยอะแต่เขาไม่ได้ท
ครับ อ๋อ
ำนะไม่ได้ทำเขาทำในลักษณะ
เออเออ
เป็นทำงานให้บริษัท
เออเออเออ
นะเขาจบวิศวะไฟฟ้า
ครับ
อืม
อืมอืม
นะคะแล้วเขามาหาพี่รู้สึกว่าเมื่อประมาณ สิบสิบปีมาแล้วอ่ะสิบปีมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
นะตอนนี้สี่สี่น่าจะมาตอนอายุประมาณสามสิบกว่าตอนนี้
ครับ
ก็เลยบอกว่า พอแล้วกับชีวิตการเป็นลูกจ้าง
อืมแนะอย่างนั้นเลย
เธอจะต้องทำงาน
ครับครับ
ที่พูดเธอว่าเพราะเพราะเป็นแฟน
เออ
ปุ้ยปุ้ยนี่มา
ครับครับ
สนิทกันมาแม่เขาอยู่ขายของอยู่บางขัน
ครับ อื
นะคะ
ม
เธอกลับมาทำงานใช้ความสามารถเฉพาะตัวและเป็นงานในลักษณะ connection
อื
เพราะเส้นเสามีหลายเส้นแล้ว
ม
victory ขึ้นเป็นทอดๆเลย
อันนี้คือพลังของมือซ้ายใช่ไหมครับ
พอดี ใช้พลัง
พลังมือซ้ายเด่น
ทำงานรับเงินเดือนงานเยอะ
มือขวาไม่ work
งานเยอะแต่ไม่ได้คนทำเงินเดือนต้องดูมือขวา
ครับ
เพราะรู้ต้องดูตำแหน่งมือขวาไม่ให้อะไรให้แต่งานกับปัญหา
เออ เออเออ เออ
ทีนี้เรามามอง
มือซ้าย
มือซ้ายได้เงิน
ว้าวอืม
ทีนี้ในเมื่อมาอย่างนี้ปุ๊บ
ครับ
เขาจบวิศวะตอนนั้นไฟฟ้าพวกโซลาร์เซลล์เริ่มเข้าแล้ว
ครับ เออๆครับ
แล้วเขาจบวิศวะไฟฟ้าพอดีก็บอกเอ้ยพยายามทำนะพยายามทำฉะนั้นงานเขาเยอะไหมพอมาทำปุ๊บงานเยอะ
เออๆ อ๋อ
แก้ปัญหาไหมแก้ปัญหาเรื่องงาน
เออก็ต้องเจอเหมือนเดิม
อ่าก็ต้องเจอเหมือนเดิมแต่เงินเยอะไหมอ่า
แต่ นี่แหละครับไอ้ตรงนี้ เออ มันเข้าตัว
อ่า เออใช่ไหม
ไอ้นู่นไปเข้า ไปเข้าเจ้าของไป
อ่าถูกต้องเมื่อก่อนนี้ทำงานถ้าตอนนี้ทำงานก็หมายถึงว่าทำได้ก็ต้องไปให้เจ้าของบริษัท
อา อ๋อ อืม
แต่เขางานเหนื่อยเหมือนเดิมแก้ปัญหาเหมือนเดิมแต่เงินเข้า
ๆ ครับ อื ม
กระเป๋าเขา
ครับ
และเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์
อา
เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์เขาก็ได้คู่ดีแฟนเขาเก่ง
อื
นะคะ
ม
คนนี้ก็เลยทำงานในลักษณะของวิชาการ
ครับ อืม
เพราะจบวิศวะไฟฟ้ามันตรงกับพวกโซลาร์เซลล์พอดี
ครับ ๆอืม
นะคะเขาทำปุ๊บ นะคะเขาทำหน้าที่ของเขาในลักษณะวิชาชีพ
ครับ
แต่ถ้าเขาไปติดต่อคนข้างนอก
อืม
ก็ไม่เป๊ะ
อ๋อ
นะคะเพราะมือขวาเขาไม่ค่อยสวยฉะนั้น
เออ ๆ ๆ
งานของเขาเนี่ยถ้าไปติดต่อ กับคนอื่นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ผลอะไรเท่าไหร่
อืม
นะคะฉะนั้นการติดต่อนอกบ้านและเขาเป็นคนที่รูปหล่อมาก
โอ้
ยอมรับเลยว่าเด็กคนนี้รูปหล่อมาก
อาอ๋อครับๆอืม
และก็ไม่พูด ยิ้มกับตาหวานอย่างเดียว
เออ ธรรมดาๆ
นะคะยิ้มอย่างเดียว
ธรรมดา เขาเรียก
อ่าตอนนี้มาได้มาดูเมีย
นี่ครับ เนี่ยอา
นะคะมาดูเมีย
พออาจารย์ทราบคาแรกเตอร์อะไรที่เขา
อ่า
จุดเด่นจุดด้อยของเขานะครับ
อ่านะคะ
ทีนี้ก็เลยว่า
รู้แล้วว่าเขาต้องทำการตลาดแล้วเขาได้แฟนดี
อา อา
อ่าตอนนี้มาดู
นี่นะครับ
เมียเขาเห็นไหม ดู คนนี้จบปริญญาตรี
เออ
เห็นไหมฮะ
ครับ
อ่าแต่คนนี้ไปวิชาการ
ครับ
ดูนะดูลีลาของเส้นนะ
ครับ ครับ
เส้นคนนี้ออกไปยังไม่ได้แหลมเปรี้ยว
เออๆ
นะคะ
ครับ
ก็โอเคเข้าไปทางวิชาการวิชาชีพอะโอเค
ครับ
เห็นไหมวางแผนได้
ครับ
โอเค
เออ
แต่เมียเขาจบปริญญาตรีก็จริงแต่ไม่ได้เป็นแต่ความฉลาด
มาดูซิ โอ้โฮ
ไอ้นี่มัน
พลิ้วไหวเลยครับ
พิ้วไอ้นี่มันพิ้วกว่า
พลิ้วไหว
การวางแผนดูลีลาของเส้นแหลมไหม
อา เออโอ้ใช่ครับ
เห็นไหม อ่าเป็นคนกล้าพูดกล้าเจรจาไหม
อื้อฮือ ออกไปทางเนินอังคารสูงนะครับ
อ่า อ่าออกไปทางเนินอังคารสูงกล้า
ครับ
แต่แต่เขาเป็นคนไม่เครียด
เส้นสมองนะครับโค้งขึ้นไป
อ่าเส้นสมองอ่าแต่เขาไม่ใช่คนผงผางนะแต่เป็นคนกล้าเจรจา
อื ม
แล้วมันทำงานเป็นร้อยอย่าง
โอ้โฮ
กูเข้าไปที่ไหน victory เกิดที่นั่น
อืม
เข้าใจไหมคะเห็นไหม
อื
เนี่ย victory เกิดที่นั่น
มครับพุ่งบน
เนี่ยเขามาเจอพี่เนี่ยตอนอายุประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ครับ อ๋อ
หนูจะรวยหนูยังมองไม่เห็นฝั่งเลย
โอ้โห
ก็ทำงานหลายๆอย่างที่เธอในลักษณะ connection marketing
อ่า อ่าเออ
เห็นไหม มันไปที่ไหนเกิด V ที่นั่น
เส้นเขาเส้นคมนะ
เออเส้นคมเห็นไหม
ครับ
จับปุ๊บเป็น V จับปุ๊บเป็น
อืม
V จับปุ๊บเป็น V
ครับ
แล้วร่องผิวหนังละเอียด
อืม
ฉะนั้น ถ้าทำงานถ้าแฟนทำไฟฟ้าเธอต้องเป็นฝ่ายเก็บเงินฝ่ายบัญชีฝ่ายการตลาดทุกอย่าง แฟนเป็นคนเฝ้าหลังคา
แฟนเฝ้าหลังคา
โซลาร์เซลล์ติดบนหลังคา
จ้า
ใช่ไหมก็เฝ้าหลังคาเขาก็โอเคแฟนเขาก็ไม่สนใจ
เออ เออเออ เออ
เขาก็ทำงานเขามีความสุข เขาก็เอาอกเอาใจแฟนเขาดีเขาก็โอเค
เข้า แบ่ง
แบ่งหน้าที่กันทำ
อาจารย์แบ่งหน้าที่เลยว่าควร
ใช่ใช่
เป็นคู่รักจะแบ่งกันยังไง
คนนี้ คนนี้คุมทุกอย่าง
ใครคุมฮะ ผู้หญิง
ผู้หญิงคุมทุกอย่าง
เอาละสิ
ผู้หญิงคุมการเงินคุมการติดต่อคุยราคาการตลาดหมด
อ๋ออ๋อ
พอได้เสร็จแล้วงานได้เสร็จแล้วยกให้สามี เธอไปทำงานชิ้นนี้เธอไปทำงานชิ้นนี้ไปคุมลูกน้อง หน้าที่คุมลูกน้องอยู่ที่แฟน
อ๋อแบ่ง
วิชาชีพอยู่ที่แฟนแต่ถ้าเงินแต่บัญชีการตลาดอยู่ที่คนนี้หมด
อันนี้สำคัญนะท่านผู้ชม
เพราะคนนี้มันพลิ้วเก่ง
ถ้าสมมุติว่า
อืม
คนที่ไม่รู้ศาสตร์นี้นะฮะเฮ้ยสามีบอกเฮ้ย
ค่ะ
ผมรูปหล่อเนี่ยใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ผมจะต้องลุยไปเจอใครๆก็รักใช่ไหมฮะเป็นฝ่ายลุยและให้เมียนี่เป็น เป็นฝ่ายแบบปฏิบัติการ
ไม่ได้พลิกแนว
พลิกเลยนะฮะชีวิตเป็นคนละด้านเลยนะ
ใช่ใช่
แทนที่จะส่งเสริมกลายเป็นดิ่งเหวไป
อืมอืมอืม
แต่พอคนอย่างอาจารย์นี่ฮะ
อืมอืม
อย่างรู้ศาสตร์ทางลายมือแล้วก็พอเห็นแล้วปุ๊บ
อืมอืมอืม
ผสมกับภูมิความรู้เกี่ยวกับหน้าที่การงานการเพราะอาจารย์นี่เป็นคนที่ประกอบอาชีพแบบโอ้โหตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะฮะ
อืม อืม เสือกทุกเรื่องเสือกทุกเรื่องพูดไปตรงๆอืม
นะความรู้พวกนี้เขาเลยก็เลยแบบว่ามาปุ๊บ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 
อ่า
แล้วก็ โพ่งให้กับท่านที่มาดูลายมือ
ใช่
พอ
ววางแนวให้
ครับ วางแนวให้อย่างสวยงามนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เรียกว่าสอดคล้องกัน
อืม
แล้วก็ไม่ขัดแย้งกันแล้วก็เรียกว่าเอ่อทำให้จุดเด่นก็ได้เป็นจุดเด่นจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
จุดด้อยก็อย่าไปอย่าไปแตะมันให้อีกคนหนึ่งทำแทนนะฮะ
ก็คือไม่ได้จุดด้อยอะนะคะก็คือเรื่องงานเนี่ย
ก็อย่างผู้ชายนี่ถือว่าจุดด้อยแล้วถ้าเกิดว่าให้เข้าไปแตะไปชนอะไรเงี้ย
นะคะ มันก็ทางกันเนี่ยผู้หญิงก็ไปคุมไม่ได้
เออใช่ใช่ไปชนกันเองอีก
เหมือนกัน ชนกันเองไม่ได้
ก็ให้ผู้หญิงนี่ไป
ผู้หญิงก็ไปคุมไม่เป็นเพราะเขาไม่ได้จบทางนี้
ใช่
เห็นไหมฮะก็ก็ถูกต้อง
ใช่ นี่แหละถ้าผิดนิดเดียวนี่แบบ
อ่า
กลายเป็นแบบ จุดเด่นก็ไม่ได้ใช้เต็มที่
อ่าถ้าถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยเธอจะไปทำแล้วเธอก็ไปเถอะเดี๋ยวฉันคุมฉันเองจบ
เออ ครับ
มันไปไม่ได้ไกลนี่ไงมาดูปัจจุบันเนี้ย
อืม ครับ
เห็นไหมฮะมาดูปัจจุบันเนี้ย
ครับอ่าดูฮะ
แค่นี้เองนะ
ครับ
แค่ขึ้นมานิดเดียวแค่เนี้ย
ครับ
นะคะดูนะฮะ
อืม
เนี่ยเพิ่งล้ำเส้นตัวนี้ออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
แค่กินวีเล็กๆเนี่ย ได้มาประมาณสามเดือนแล้วเนี่ยมากินตัวนี้ด้วย
เออ เออเออ
ได้มารู้สึกจะเจ็ดแปดล้านเนี่ยแค่พ้นเส้นตรงนี้มาเนี่ยนิดเดียว
โอ้ ครับ
เขาถามว่าโอ้โหได้เจ็ดแปดล้าน
ครับ
โอ้โหมันค่าขนมเด็กไว้
อืม
อีกสองปีนี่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 
โอ้
เข้าใจไหมฮะ
ฮะ
ตัวนี้มาจากการเป็นตัวกลาง
อื
ใครจะรับทำก็ทำไปนะคะเรากินหัวคิวแฟนเขาก็ทำด้วย
ม ครับ ครับ
นะคะเนี่ยแต่แฟนเขาทำก็ไปเจอเพราะมันอยู่ใต้เส้น
อื
นะคะถ้าแล้วก็เลยบอกว่าตอนนี้มีปัญหามีปัญหาคือบางทีไปรับทำงานใหญ่ๆในฟาร์มหมูอะไรเนี่ยตอนนี้หมูเป็นโรคเขาก็
ม ครับ เออเออ
ใครเข้าบอกทำไมไม่ให้แฟนไปคุมเขาบอกแฟนเข้าไปคุมไม่ได้เพราะว่าถ้าคุมจะต้องกักตัวอยู่นั้นทั้งวัน
อืม อืมอืมอืม
เข้าเข้าออกไม่ได้ก็เลยให้ลูกน้องไปทำเห็นไหมยังไม่พ้นเส้นใจ
อืม
มันก็เลย ลูกน้องทำเสียหายไป สามสี่ ล้าน
อ๋ออืม
นะคะฉะนั้นก็บอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องรับงานของเรา
เออเออ
เหมาเข้าไป
อ๋อ
ให้คนอื่นมารับผิดชอบแทนเราแล้วกินหัวคิวอย่างเดียวกินแต่มือซ้ายมือขวาเรารับแต่ชอบไม่รับผิด
อืม
ก็คือให้เขาเซ็นสัญญากับเรา
อืม อ่า
แล้วเราก็มีค่าปรับอะไรแต่ว่าเมื่อถึงอีกเมื่อกี้ดูมือนี้เห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
มือนี้วัดจากนี่ไปถึงนี่
อ่า
ประมาณสองปีครึ่ง
จังหวะมาละ
เกือบสามปีขึ้นตัวนี้เลย
อ่า อ่าจังหวะ
มาดูมือขวา
จังหวะมา
โอ้โห พอมือขวาไง
จังหวะมา
อีกสองปีครึ่งพ้นตัวนี้
จังหวะมาละ
เอากี่ร้อยล้าน
เออตรงเนี้ยเอาเลยลุยเลยเต็มเต็มตีนเลย
ใช่ อ่าฮะตรงนั้นแหละนะคะจะทำอะไรทำไปเลยตอนนั้นต้องวางแผน
เออ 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 อืม
เมื่อกี้ก็คุยกับมันคุณเก่งก็ได้ยินว่าเฮ้ยสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ย
เออ แหม อ่าเขาก็ชอบแซวๆไปอย่างนั้นแหละฮะ
เราไม่เอาหรอกนะคะซื้อขนมมาให้ก็ดีใจแล้วนะคะอืม
ครับ ครับ ย้อนถามอีกนิดเดียว
อืมอืม
พี่พัชนีบอกว่ามีจุดจุดหนึ่งที่เออเขาเขาไม่เชื่อพี่พัชนีแล้วไปลงจนจนเสียจุดไหนฮะช่วยชี้ได้ไหม
อืม อ๋อ โอเค
ไอ้จุดไหนที่ว่าเสียไปเท่าไหร่นะสิบ
พี่ไปทำหัวรถลาก
กี่กี่ล้านนะ
สิบกว่าล้านหรือยี่สิบกว่าล้านเกือบยี่สิบล้านจุดนี้ค่ะ
สิบกว่าล้านเสียไป ไม่ยอมเชื่อนี่ฮะอันนี้นะบทเรียนเลย
เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเขาอายุสามสิบกว่า
ครับ เจออะไรฮะตรงไหนฮะ
เส้นสมองค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าดูพี่ดู
เป็นเส้นสมองนะฮะ เส้นสมองนี่เขาออกสไตล์ออกไปทางเดินอังคารสูงนี่นะฮะ
นี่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 
ไปเจอ
นะ ตรงจุดนี้เนี่ยวัดจากนี้
ครับ
วัดจากนี้มาลงจุดนี้
อ่าอ่า
นะคะพอเจอจุดนี้ปุ๊บโดนอยู่หลายปีเลย
อืม
มาเจอจุดนี้ปุ๊บตัวนี้เข้าอีกรับยาวไปเลยเนี่ยแหละ
อ๋อ
นะ เนี่ยเพิ่งผ่านไปเมื่อพอจะจบเรียบร้อยนี่ก็เพิ่งผ่านไปเพิ่งจะสงบศึกไปได้ไม่สักปีสองปีเองมั้งพอจะใช้หมด
ครับ อืม อืมอืม
นะคะช่วงนั้นน่ะ ซื้อรถเงินผ่อนเนี่ยแต่แพง
อื มเจอเจอตัดไปตรง
เขา เขาบอกว่าให้มาวิ่งให้บริษัทเขาเขาการันตีให้
ครับ อ๋อ
บอกแล้วเขาไม่ได้เซ็นสัญญาแล้วเอาแล้วเวลาไปซื้อรถมาแล้วก็เอาค่าวิ่งไปผ่อนแล้วถ้าเขาไม่จ้างเราทำไงก็อย่างที่พี่พูด
ครับ อืม
ก็คือจบ เนี่ยเส้นตัดพวกนี้อันตรายหมด
ครับตอนนั้นไม่ทันระวังแล้วก็ไม่วิเคราะห์ดีๆนะฮะ
ก็วองวังแล้วไงก็จะเอาให้ได้
แต่จริงพี่พี่ไม่เตือนแล้วใช่ไหม
เตือน
นะ ทีมก็อย่างนี้แหละฮะคน
คือลูกค้าเนี่ยนะคะบางคนก็ถามว่า
เออ เออเออ
อาจารย์พัชนีทำไมจะต้องถามรายละเอียดทำไมไม่ทายมาเลย
เออเออ ครับ ครับ
อ๋อคนวันอาทิตย์ใจจิตมักง่ายทำบุญแก่ใครไปเหมือนไฟตกน้ำไปอยู่ทิศนั้นนั่นแล้วจะดีอะไรจะไม่ได้ยินคำพูดจากพี่
ครับเออ
พี่ถามว่าจะเอาเงินไปจะเป็นหนี้จะเอาเงินไปทำอะไร
อืมอืมอืม
เขาก็บอกว่าจะไปทำหัวรถลาก
เออ
อ่าคันหนึ่งเท่าไหร่สองคันหรืออะไรยี่สิบล้านเพราะคนนี้สนิทกับเขามากเขาเป็นคนดีเขาไม่ซื้อรถหรอก
อืม อืม อืม
แต่เขาจะให้หนูอะซื้อ
อืม
และก็เหมาวิ่งเที่ยวให้เขาแล้วก็คิดเป็นเที่ยว
ครับ
เดือนหนึ่งจะให้วิ่งเท่านี้เที่ยวเท่านี้เที่ยววันเท่านี้
เออ เออ
แล้วเที่ยวหนึ่งให้เท่านี้มันก็มาคิดสระตะว่าเออถ้าวันวิ่งแค่นี้แค่นี้มันก็พอส่งรถฉะนั้นมันก็เอาเงินไปดาวน์รถแต่ไม่มากแล้วก็กะจะเอาตรงเนี้ย
ครับ ครับ เออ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  ใช่หมุน
หมุนไป แล้วเสร็จแล้วต่อไปคนคนนี้เขาเอารถของเขาเข้ามาวิ่ง
<laughs> เออ
เที่ยวก็น้อยลง
เออ
เที่ยวก็น้อยลงน้อยลงแล้วบางที
อืม
อะไรเอาข้างในอะนะก็เราก็บอกว่าเที่ยวมัน เขาก็เอารถเขามาวิ่งแต่นี่ตายจะวิ่งกับใครอะแล้วรถแบบนี้มันเป็นรับจ้างวิ่งที่ไหน
ครับ อื ม อื
เข้าใจไหมมันเป็นรถอย่างดีอะแพงๆคือพี่บอกแล้วว่าก็บอกว่าถ้าเธอจะไปลง
มครับ อืม ก็เลยกลายเป็น
เขาบอกเธอว่า เขาจะเธอเป็นเที่ยวสัญญาอยู่ที่ไหน
ครับ
สัญญาอยู่ที่ไหน แล้ววิ่งกี่เที่ยวเซ็นสัญญามาสิ
ครับอืม
ก่อนที่จะไปออกรถ
อืม
เขาเป็นคนดีไว้ใจกันได้อ่ามันก็ไว้ใจกันได้ทั้งนั้นน่ะ
อื ม ครับ
อย่าทำถ้าไม่มีนี่พี่ถึงต้องถามลูกค้าว่าทำอะไร
อืม
ถ้าอย่างนี้ไม่ทำ
อืม ใช่ <laughs> สำคัญนะ
คือไปมองได้อย่างเดียวมองเสียไม่เป็น เข้าใจไหม
คือ
ลูกค้าฉะนั้นน่ะจะไปลงทุนอะไรพี่ถามบอกเล่าให้พี่ฟังซิจะทำอะไรไม่ใช่พี่ไปวิเคราะห์ตอนนั้นพี่จะวิเคราะห์ลายมือว่ามันเส้นมันตัดเนี่ยเพราะอะไร
ครับ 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 ใช่ใช่
เนี่ยนะคะก็ดูนะคะ
ครับ
เนี่ยอย่ามาหาเนี่ย
ครับ
เอาดูนะ เนี่ยมันตัดเส้นฐานะ
อืม
ตัดเส้นฐานะก็หมายถึงว่าถ้าเป็นหนี้แล้วเครดิตเสีย
อืมตรงนี้ฮะตัวตัวตัวนี้
ใช่ เนี่ยมันตัดตั้งแต่หนี้มาแล้วถึงมันจะหงายมันก็ยังไปได้เพราะตรงนี้มันหนักขึ้น
อ๋อ อ๋อมันตัดเริ่มตัดตัดตัดตรงละ
ถ้าเป็นหนี้มันจะมีโอกาสส่งไม่ได้นะ
อื
ไหนเล่าให้ฟังที่บอกป้าบอกอย่างเดียวว่าพี่บอกอย่างเดียวอย่าทำ
ม ครับ อ๋อ ทีนี้ก็เรียกว่าแล้วก็ดันไม่เชื่อนะฮะก็เลย
อืม อืม
คือท่านผู้ชมครับ มนุษยชาติโดยทั่วไปนี่นะฮะ
อืม
อาจจะมีความรอบรู้เก่งกาจหลายๆด้านนะฮะแต่สิ่งหนึ่งนี่ซึ่งผมคิดว่าขาดนะฮะ แล้วก็ ถ้าไม่เรียนรู้ก็จะไม่รู้เลย แต่ถ้ามาเรียนรู้นะฮะ ศาสตร์ทางของพี่พัชนีนี่ ซึ่งเป็นศาสตร์ที่สำคัญในการรู้จังหวะเวลาของชีวิตจังหวะไหนจะ work ดีรวย
แล้วก็นะคะลูกศิษย์พี่ทุกคน
จำครับ ครับ
นะคะฉะนั้นถ้าถามว่าศาสตร์นี้พิสูจน์ได้แค่ไหนก็ไม่ยาก
เออ
ลายมือเปลี่ยนทุกวันไม่ใช่เหรอก็ไม่ยาก
ครับ
นะสมมุติเนี่ยคนนี้อายุสี่สิบสี่เขาบอกสิบขวบหนูเกิดอะไร
ครับ ครับอ่า
เอาหนูสอบเข้ามหาวิทยาลัยตอนสิบแปดติดไหมติดประมาณอันดับไหนคะแนนมาสวยไหม
ครับ อืม ครับ
ต้องตอบได้นี่คือการถ้าพิสูจน์ได้
ครับ
สามารถเป็นวิทยาศาสตร์ได้ไหม
ครับ
เออ
ครับ
นะคะฉะนั้นเนี่ยไปทายเวลาพี่ไปอเมริกาเนี่ย
อืม
ทายฝรั่งฝรั่งงง
ฮะ
อืม
ฝรั่งก็เรียกว่าเออก็นี่นะฮะของจริงก็ต้องให้ท้าพิสูจน์นะฮะ
อ่าอ่า
ส่วนท่านที่จะมา ดูลายมือกันสดๆนะฮะกับพี่พัชเอ้ยที่ที่สำนักงาน
ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์
กรุงเทพศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ
อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะนัดเวลาล่วงหน้าอ่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดเวลานะฮะ
ค่ะอันนี้คลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วนะ
ครับครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ